จ้าวฝูตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดช่วงเวลาอันมืดมิด ในเวลานี้ภารกิจหลักของจ้าวฝูก็คือการขุดหลุมเขาขุดหลุมทั้งกลางวันและกลางคืนไม่หยุดหย่อนเลยโดยที่จ้าวฝูและกอบบินนั้นได้พยายามขุดหลุมให้มากขึ้นเรื่อยๆภารกิจของจ้าวฝูจะเป็นอย่างไรต่อไปค่อยมาติดตามหลังจากนี้ ในขณะเดียวกันก็ย้อนกลับไปที่นครศิลาสวรรค์ซื่อเจียนที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้สึกตัวในที่สุดเขาก็ตื่นขึ้นมาโดยเขาได้รับบาดเจ็บหนักยิ่งกว่าจ้าวฝูซะอีกนั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเขาเพิ่งตื่นขึ้นมาในตอนนี้เมื่อรับรู้ได้ว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงซื่อเจียนก็รู้สึกราวกับว่าเขาแก่ขึ้นมาสิบปีในทันใด มันมีร่องรอยผมสีขาวประปรายอยู่บนศีรษะของเขา โดยมีหลิวเชิงและเย่หลินผิงได้รออยู่ข้างกายของเขามานานแล้ว เย่หลินผิงได้ฟื้นตัวกลับมาก่อนหน้านี้ในขณะเดียวกันมือของหลิวเชิงที่ถูกตัดออกโดยจ้าวฝูก็ได้ฟื้นคืนกลับมาบางส่วนแล้วแต่ถึงอย่างนั้นการบ่มเพาะพลังของเขาก็ได้ลดลงไปมากเช่นกันในเวลานั้นเมื่อพวกเขาสองคนเห็นซื่อเจียนค่อยๆลืมตาขึ้นมาทั้งคู่ก็เรียกออกมาเบาๆว่า ท่านลอร์ด ซื่อเจียนก็พยักหน้าอย่างอ่อนแรงและวางมือไว้ข้างๆเตียงเพื่อพยายามจะลุกขึ้น หลิวเชิงและเย่หลินผิงก็รีบไปช่วยพยุงเขา ทั้งสองได้ประคองให้ซื่อเจียนนั่งพิงหมอนขึ้นมา หลิวเชิงและเย่หลินผิงเริ่มรายงานสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงหลายวันที่ผ่านมาทั้งเรื่องเกี่ยวกับตระกูลเฉียนผลกระทบที่เกิดขึ้นกับการต่อสู้ครั้งใหญ่ในนครศิลาสวรรค์และเรื่องเกี่ยวกับหลอดน้อยซื่อเหวินเมื่อได้ยินเรื่องราวเหล่านี้แล้วซื่อเจียนก็ถอนหายใจออกมา เฮ้ยเรียกเหวินเอ๋อเข้ามาทีข้าอยากจะคุยกับเขา เมื่อซื่อเหวินที่ถูกกักบริเวณไว้หลายวันได้ยินว่าพ่อของเขาเรียกตัวกลับไปเขาก็มีความสุขมากแล้วก็รีบวิ่งไปที่ห้องของซื่อเจียนแต่ถึงอย่างนั้นเมื่อได้เห็นสภาพของพ่อตัวเองเขาก็รู้สึกสะเทือนใจเป็นอย่างมากเมื่อมันรวมเข้ากับความรู้สึกที่คับข้องใจที่เขาได้รับมาในช่วงหลายวันมานี้เขาก็รีบวิ่งไปหาพ่อและร้องไห้ออกมาอย่างหนักหน่วง หลังจากนั้นสักพักซื่อเจียนก็มองไปที่ซื่อเหวินที่กำลังร้องไห้อยู่ด้วยใบหน้าอันเมตตาและตบไหล่ของลูกชายเขาพร้อมกับพูดออกมาอย่างอ่อนแรงว่า หลายวันมานี้คงเป็นวันที่ยากลำบากสำหรับเจ้าใช่ไหม ซื่อเหวินก็เงยหน้ามองพ่อของตัวเองและเช็ดน้ำตาด้วยมือของเขาพร้อมกับพูดออกมาด้วยความรู้สึกผิด ท่านพ่อข้าขอโทษมันเป็นความผิดของข้าทั้งหมดที่ทำให้ท่านได้รับบาดเจ็บหนักขนาดนี้ หลังจากหลายวันที่ผ่านมาซื่อเหวินก็ได้ยินว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งเขาไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่า เรื่องเล็กๆที่เขาทำนั้น มันจะส่งผลเลวร้ายมากมายขนาดนี้ เมื่อซื่อเจียนเห็นว่าลูกชายของตนเองรู้สึกเสียใจต่อการกระทำแล้ว ซื่อเจียนก็รู้สึกมีความสุขในหัวใจอยู่เล็กน้อย เขารู้สึกสบายใจขึ้นมา และก็ได้รู้สึกว่าอาการบาดเจ็บเหล่านี้มันคุ้มค่านัก ซื่อเจียนจึงรีบกล่าวต่อบุตรชายของเขาว่า ในตอนนี้เจ้าคงรู้แล้วสินะ ว่าโลกใบนี้มันโหดร้ายและน่าสะพรึงกลัวแค่ไหน ถึงแม้ว่าข้าจะถูกเลือกโดยจักรพรรดิให้เป็นลอร์ด แต่ข้าก็ไม่ได้อยู่ยงคงกระพัน ตอนนี้มีเหล่าชาวต่างโลกที่ทรงพลังได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว ข้ามั่นใจได้เลยว่าจะต้องมีผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆในอนาคต เจ้าไม่สามารถจินตนาการได้ว่าในอนาคตนั้นมันจะโหดร้ายขนาดไหน มันจะมีแค่ช่วงเวลาแห่งความมืดมิด และการเข่นฆ่าอันไร้ที่สิ้นสุด ข้าน่ะทำได้เพียงแค่ปกป้องเจ้าได้ชั่วระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ไม่สามารถปกป้องเจ้าได้ไปตลอดชีวิตหรอกนะ หากว่าเจ้ายังใช้ชีวิตอยู่เช่นนี้ต่อไปแล้วก็ มันเป็นไปได้ว่าเจ้าจะถูกสังหารโดยผู้เชี่ยวชาญเหล่านั้นในอนาคตเป็นแน่ ในช่วงเวลาที่มืดมิดเหล่านั้น ถ้าเจ้ายังมีชีวิตรอดมาได้จากโชค เจ้าก็อาจจะกลายเป็นคนที่อยู่ต่ำกว่าผู้อื่น หรืออาจจะเลวร้ายยิ่งกว่าสุนัขหรือสุกรซะอีก เป็นไปได้ว่าการตายนั้นจะเป็นเพียงสิ่งเดียวที่เจ้าสามารถปรารถนาได้ ท่านพ่อ อนาคตมันจะน่ากลัวแบบนั้นจริงๆหรอ เมื่อได้ยินน้ำเสียงอันจริงจังของพ่อแล้ว ซื่อเหวินก็ถามออกมาด้วยความไม่เชื่อเล็กน้อย ซื่อเจียนก็รีบพยักหน้า ในขณะที่เขายิ้มออกมาอย่างขมขื่นและกล่าวต่อว่า ทุกๆสิ่งที่เจ้าเห็นนั้น มันก็เป็นเพียงแค่ชั่วคราวเท่านั้นแหละ เจ้าจะเข้าใจได้เมื่อถึงเวลา อย่างไรก็ตาม เมื่อเวลานั้นมาถึง โลกใบนี้ก็จะกลายเป็นขุมนรกแล้ว ซื่อเหวินก็พยักหน้าตอบรับอย่างจริงจัง เมื่อเห็นเช่นนี้แล้ว รอยยิ้มเล็กๆก็ได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของซื่อเจียน เขารู้สึกสบายใจขึ้นมาอยู่เล็กน้อย พร้อมกับกล่าวต่ออีกว่า ข้าจะปล่อยเรื่องของตระกูลเฉียนให้เจ้าจัดการเองก็แล้วกัน ในตอนนี้นั้นมันได้เกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นภายในหัวใจของซื่อเหวินแล้ว ก่อนหน้านี้เขาคิดแค่ว่าเขาสามารถทำทุกสิ่งทุกอย่างได้ตามต้องการโดยไม่ต้องเกรงกลัวอะไร เพราะตำแหน่งของพ่อเขา แต่ในตอนนี้เมื่อสิ่งเหล่านี้นั้นมันได้เกิดขึ้นแล้ว เขาก็อดไม่ได้เลยที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของตัวเอง ในโลกที่อำนาจอยู่เหนือทุกสิ่งทุกอย่าง เขาไม่ต้องการเป็นคนที่อยู่ต่ำกว่าผู้อื่น โดยในตอนนี้ที่พ่อของเขาซื่อเจียนได้รับบาดเจ็บหนัก มันจึงทำให้ซื่อเหวินต้องตื่นตัวขึ้นมาเป็นอย่างมาก เมื่อซื่อเหวินได้คิดถึงตระกูลเฉียนแล้ว ความมุ่งมั่นก็ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา เขาได้เงยหน้าขึ้นมามองซื่อเจียนพ่อของเขาพร้อมกับกล่าวว่า ท่านพ่อ ข้าจะจัดการเรื่องนี้เดี๋ยวนี้เลย ข้าสัญญาว่าจะทำให้ท่านพึงพอใจ หลังจากที่พูดเสร็จ ซื่อเหวินก็จากไปและหยิบดาบของเขาออกมา เขาเดินไปยังห้องห้องหนึ่งที่มีสาวงามอยู่ภายในนั้นหลายคน หญิงสาวเหล่านี้นั้นล้วนแล้วแต่เป็นผู้หญิงที่ตระกูลเฉียนมอบมาให้กับเขา แม้ว่าผู้เล่นจะสามารถออกไปจากโลกจุติสวรรค์ได้ตามปกติเมื่อพวกเขาต้องการ แต่มันมีอยู่ข้อยกเว้นหนึ่งที่พวกเขาไม่สามารถออกไปได้ เมื่ออยู่ในการต่อสู้หรือถูกคุมขัง ในสถานการณ์เช่นนี้ พวกเขาจะออกไปได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาต้องตายเท่านั้น เพราะหากว่าพวกเขาตายไปแล้ว ก็จะสูญเสียทุกสิ่งทุกอย่างไป ดังนั้นคนของตระกูลเฉียนจึงไม่เต็มใจที่จะฆ่าตัวตาย แน่นอนว่านั่นจึงทำให้สาวงามของตระกูลเฉียนรออยู่ในห้องคุมขังตลอดเวลา และหวังว่าซื่อเหวินจะช่วยพวกเธอเอาไว้ แต่คาดไม่ถึงเลยว่าพวกเธอจะประเมินความโหดเหี้ยมของซื่อเหวินต่ำเกินไป หลังจากที่ซื่อเหวินเข้ามาในห้อง สาวๆก็ลูบผมของพวกเธอ และต้องการที่จะยั่วยวนซื่อเหวินอย่างที่พวกเธอเคยทำมาก่อน เพื่อขอให้เขาปล่อยตระกูลเฉียนไป ในขณะเดียวกัน ชึก ซื่อเหวินที่เริ่มเบื่อพวกเธอมานานแล้ว เขาได้ใช้ดาบของตัวเองแทงทะลุหัวใจของหญิงสาวคนหนึ่ง เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้ว สาวๆคนที่เหลือต่างก็กรีดร้องออกมา พร้อมกับคุกเข่าอ้อนวอนในทันที แต่ถึงกระนั้น ซื่อเหวินก็ไม่ได้มีปฏิกิริยาใดๆตอบกลับ และเขาก็ยังคงสังหารหญิงสาวต่อไปเรื่อยๆจนหมดทุกคน ต่อจากนั้น ซื่อเหวินก็ได้พากลุ่มผู้คุ้มกันนครไปยังที่พำนักของตระกูลเฉียนด้วยตนเอง เมื่อผู้นำตระกูลเฉียนเห็นซื่อเหวิน เขาก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่ง เพราะถ้าเป็นคนอื่นนำผู้คุ้มกันนครมา ตระกูลเฉียนคงจะมีปัญหา แต่ถ้าเป็นซื่อเหวินแล้ว สถานการณ์นั้นจะต่างออกไป เพราะด้วยความคิดและสิ่งที่ผู้นำตระกูลเฉียนเคยทำก็คือ ซื่อเหวินนั้นสามารถจัดการได้อย่างง่ายๆ เพียงแค่พวกเขานำสาวงามหลายๆคนของตระกูลเฉียนไปมอบให้กับซื่อเหวิน แค่นั้นตระกูลเฉียนก็จะปลอดภัยแล้ว ท่านหลอดน้อยซื่อ โปรดช่วยตระกูลเฉียนด้วย พวกเราถูกใส่ร้าย และไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนั้นเลย ในเวลานี้ผู้นำตระกูลเฉียนผลักความรับผิดชอบทั้งหมดออกไป พร้อมกับทำตัวใส่ซื่อ น่าสงสาร ในขณะที่เดินเข้าไปหาและพูดกับซื่อเหวิน ในขณะที่คนอื่นๆจากตระกูลเฉียน ต่างก็พากันร้องไห้กับซื่อเหวิน และบอกกับเขาว่า พวกเขาทั้งตระกูลเฉียนนั้นไม่รู้เรื่องอะไรเลย พวกเขาทั้งหมดถูกใส่ร้าย จากนั้นก็พยายามที่จะทำให้ดูเหมือนว่าพวกเขาเป็นคนดี ในเวลานี้เมื่อเผชิญหน้ากับคนของตระกูลเฉียน ซื่อเหวินก็ได้หัวเราะออกมาอย่างโหดเหี้ยม ส่งผลให้ผู้นำของตระกูลเฉียนจ้องมองออกมาด้วยความประหลาดใจ ในวินาทีต่อมา แสงแห่งดาบก็เปล่งประกาย หัวของผู้นำตระกูลเฉียนก็ได้กลิ้งหลุดออกมาจากคอ สังหารพวกมันให้หมด อย่าปล่อยไปแม้แต่คนเดียว ซื่อเหวินได้สั่งให้ผู้คุ้มกันนคร เริ่มสังหารหมู่ตระกูลเฉียน ในเวลาเดียวกัน ซื่อเหวินก็มองไปที่ภรรยาผู้งดงามและสูงส่งของผู้นำตระกูลเฉียน ทันใดนั้น รอยยิ้มลามกก็ได้ปรากฏขึ้นมาบนใบหน้าของเขา เขาได้ลากเธอเข้าไปในห้อง พร้อมกับมีเสียงร้องอันน่าสงสารดังออกมา หลังจากนั้นไม่นาน ซื่อเหวินก็เดินออกมาพร้อมด้วยใบหน้ากระเซอะกระเซิง รอยยิ้มอันพึงพอใจได้ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเขา ในขณะที่เขาเดินออกมา และทิ้งซากศพที่เปลือยเปล่าไว้ในห้องนั้น นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ตระกูลเฉียน ซึ่งเคยครองนครศิลาสวรรค์ก็ถูกขุดรากถอนโคนออกมา ข่าวนี้นั้นทำให้หลายๆคนต่างก็ถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอก และก็รู้สึกมีความสุขมากด้วย ในที่สุดหนามร้ายก็ถูกถอนออกไปแล้ว ในช่วงเวลาก่อนหน้านี้ หลังจากที่ซื่อเหวินเดินออกไปจากห้องของซื่อเจี้ยน เขาก็เผยสีหน้าอันจริงจังและกล่าวว่า ในตอนนี้ที่นครศิลาสวรรค์ได้สร้างศัตรูกับคนผู้นั้นแล้ว ข้าคิดว่าเขาคงจะกลับมาในไม่ช้าก็เร็ว เมื่อนครศิลาสวรรค์ต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติเช่นนี้ พวกเราคงต้องทำอะไรสักอย่าง และนี่คือสิ่งที่ซื่อเจี้ยนได้พูดกับหลิวเชิงและเย่หลินผิง บุคคลทั้งสองที่อยู่ข้างกายของเขามาตลอด